สวัสดีครับสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอ่างทองขอเสนอบรรยายสรุปกิจกรรมที่น่าสนใจของส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเดือนเมษายน 2557 ให้ทราบดังนี้ครับ วันที่ 31 มีนาคม 2557 เวลา 9:30 น.ที่หอประชุมสงฆ์วัดอ่างทองวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนายประวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่าสมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบทจังหวัดอ่างทองโดยกรมการพัฒนาชุมชนได้มอบหมายให้จังหวัดอ่างทองจัดตั้งกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชอุปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อเป็นกองทุนในการให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพเด็กก่อนวัยเรียนอายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 6 ปีที่ครอบครัวยากจนและด้อยโอกาสให้ได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเป็นประชากรที่มีคุณภาพและเป็นคนดีของสังคมจึงจัดให้มีการทอดผ้าป่าหาเงินสมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบทจังหวัดอ่างทองเป็นประจำทุกปีการทอดผ้าป่าสมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบทจังหวัดอ่างทองในครั้งนี้ได้ยอดเงินทั้งสิ้น 70,765 บาท เวลา 9 นาฬิกาวันที่ 1 เมษายน 2557 ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอ่างทองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองประกอบพิธีมอบและเปิดห้องกระตุ้นพัฒนาการสำหรับเด็กพิการโดยใช้ Sensory Room การกระตุ้นประสาทด้านต่างๆเพื่อส่งเสริมพัฒนาการแบบองค์รวมของเด็กพิการโดยการใช้กระบวนการกระตุ้นประสาทสัมผัสการมองเห็นการสัมผัสกลิ่นการฟังและการเคลื่อนไหวรวมทั้งกระตุ้นพัฒนาการให้มีความพร้อมด้านการเรียนรู้ของเด็กพิการสร้างโอกาสทางการศึกษาสร้างแหล่งเรียนรู้ภายในศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอ่างทองซึ่งอุปกรณ์สำหรับเด็กพิการภายในห้องกระตุ้นประสาทสัมผัสประกอบด้วยพรมขนสัตว์เพื่อพัฒนาการสัมผัสของเด็กพิการเบาะนั่งเพื่อฝึกในการยืดเหยียดร่างกายให้เด็กพิการมีสมาธิการทำกิจกรรมและท่อไฟเรืองแสงเส้นใหญ่เพื่อกระตุ้นการสังเกตการมองของเด็กพิการสีของไฟและจังหวะการกระพริบของไฟ เวลา 10 นาฬิกาวันที่ 1 เมษายน 2557 ที่สำนักงานเทศบาลตำบลโพสะอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนายประวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองประกอบพิธีเปิดศูนย์เตรียมความพร้อมป้องกันภัยประจำชุมชนหมู่บ้านเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับชุมชนหมู่บ้านโดยให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการระดมพลังแก้ไขปัญหาและพัฒนาผู้นำชุมชนให้มีความรู้ความสามารถในการเตรียมความพร้อมป้องกันภัยสามารถช่วยเหลือตนเองและคนในชุมชนหมู่บ้านให้มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินก่อนที่หน่วยงานภายนอกจะเข้ามาสนับสนุนจึงมีการจัดตั้งศูนย์เตรียมความพร้อมป้องกันภัยประจำชุมชนหมู่บ้านขึ้นที่หมู่บ้านโพสะหมู่ที่ 6 ตำบลโพสะอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง วันที่ 2 เมษายน 2557 เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระสงฆ์นิกรชาวจังหวัดอ่างทองร่วมจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเวลา 8 นาฬิกาสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอ่างทองร่วมกับชมรมจักรยานจังหวัดอ่างทองจัดโครงการจักรยานร่วมใจผองไทยสุขภาพดีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ลานวัฒนธรรมสวนน้ำเฉลิมพระเกียรติเทศบาลเมืองอ่างทองเพื่อส่งเสริมและสร้างความตระหนักให้ประชาชนมีการเคลื่อนไหวออกกำลังกายเพิ่มขึ้นส่งเสริมการใช้จักรยานเป็นวิถีชีวิตเพื่อออกกำลังกายลดค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันและลดปัญหาโลกร้อนโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง ถวายพระพรชัยมงคล เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และมอบประกาศเกียรติคุณแก่ชมรมจักรยาน 13 ชมรม จำนวน 305 คัน ที่ร่วมกิจกรรมปั่นจักรยานรวมใจผองไทยสุขภาพดี เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เวลา 9:30 น.ที่ห้องโถงศาลากลางจังหวัดอ่างทอง นายประวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ พ่อค้าประชาชน องค์กรการกุศลจังหวัดอ่างทอง ร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคลเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในวโรกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ และเวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทอง ร่วมกับโรงพยาบาลอ่างทอง รับบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ห้างบิ๊กซีอ่างทองอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง โดยมีข้าราชการพ่อค้าประชาชนและพนักงานห้างบิ๊กซีร่วมบริจาคโลหิตจำนวน 50 ราย ยอดโลหิต 22,500 ซีซี วันที่ 2 เมษายน 2557 จังหวัดอ่างทองร่วมกับองค์กรเผยแพร่พระพุทธศาสนาวัดชโยวรวิหาร สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอ่างทอง และสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาอ่างทอง จัดโครงการบรรพชาอุปสมบทพระภิกษุสามเณรและบวชศีลจารินีภาคฤดูร้อน เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และส่งเสริมให้เด็กเยาวชนประชาชนได้พัฒนาคุณธรรม และสืบทอดพระพุทธศาสนา โดยมีพระสิทธิพัฒนาพรเจ้าวาดวัดชโยวรวิหารรองเจ้าคณะจังหวัดอ่างทองเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และนายประวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานฝ่ายฆราวาสนางสุภดีวิถีธรรมศักดิ์วัฒนธรรมจังหวัดอ่างทองกล่าวว่าโครงการดังกล่าวมีนักเรียนร่วมบรรพชาสามเณรจำนวน 72 คนและข้าราชการร่วมอุปสมบทจำนวน 2 คนซึ่งมีการศึกษาอบรมหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาตามหลักสูตรระยะสั้นกำหนด 19 วันระหว่างวันที่ 1 ถึง 18 เมษายน 2557 วันที่ 6 เมษายน 2557 ที่หอประชุมอำเภอเมืองอ่างทอง นายประวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง พร้อมด้วยข้าราชการทหารตำรวจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ร่วมงานรัฐพิธีวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ซึ่งจังหวัดอ่างทองจัดขึ้นเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระเกียรติคุณของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพระมหากษัตริย์แห่งพระบรมราชวงศ์จักรีทุกพระองค์มีหน่วยงานต่างๆในจังหวัดอ่างทองร่วมถวายพานพุ่มดอกไม้สดถวายราชสักการะและถวายราชสดุดีพระเกียรติคุณของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชประถมกษัตริย์ราชวงศ์จักรี เวลา 14 นาฬิกาวันที่ 9 เมษายน 2557 ที่ห้องประชุมวิเศษชัยชาญศาลากลางจังหวัดอ่างทองสภาอุตสาหกรรมจังหวัดอ่างทองแถลงข่าวสื่อมวลชนเกี่ยวกับการจัดงานโครงการคลายเครียดเพื่อการกุศลสร้างความฮาพาความสุขปลดทุกข์คลายเครียดที่จะจัดขึ้นในวันที่ 8 มิถุนายน 2557 เวลา 18 นาฬิกาที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง เพื่อหารายได้จัดซื้อรถเข็นให้คนพิการและผู้สูงอายุในจังหวัดอ่างทอง สนับสนุนกิจกรรมของสภาอุตสาหกรรมจังหวัดและเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทอง นางมยุรี ณ รังสินประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดอ่างทองกล่าวว่าวันที่ 8 มิถุนายน 2557 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป จะมีการแสดงมายากลตลกแป๊บซี่โชว์พิธีเปิดงานโครงการคลายเครียดเพื่อการกุศล และพิธีมอบเงินบริจาคให้กับองค์กรการกุศลในจังหวัดอ่างทอง บริจาครถเข็นแก่คนพิการและผู้สูงอายุ จากนั้นจะเป็นการแสดงกายกรรมคณะแอคโครเมจิกปิดท้ายด้วยการแสดงจำอวดหน้าม่านโดยทีมงานสามขุนพลเพลงฉ่อยณนงณพวงณโยงเชิญยิ้ม ซื้อบัตรได้ที่สภาอุตสาหกรรมจังหวัดอ่างทองราคาเพียง 1,000 บาท มีอาหารเครื่องดื่มบริการฟรีครับ เวลา 11 นาฬิกาวันที่ 11 เมษายน 2557 ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง และนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองส่งน้ำพระพุทธอภิบาลบารมีศรีเมืองอ่างทองหน้าศาลากลางจังหวัดเนื่องในเทศกาลสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่ของไทยจากนั้นเดินทางไปที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองหลังเก่าร่วมพิธีรดน้ำขอพรโดยมีข้าราชการพ่อค้าประชาชนส่งน้ำพระพุทธรูปและรดน้ำขอพรผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเวลา 13 นาฬิกาผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเปิดงานวันผู้สูงอายุแห่งชาติวันครอบครัวและสมัชชาครอบครัวจังหวัดอ่างทองโดยสาขาสมาคมผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยประจำจังหวัดอ่างทองร่วมกับเครือข่ายชมรมผู้สูงอายุระดับอำเภอและสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอ่างทองจัดขึ้นเพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูระลึกถึงคุณงามความดีของผู้สูงอายุที่มีต่อครอบครัวสังคมและประเทศชาติโดยมีการจัดกิจกรรมรดน้ำขอพรผู้สูงอายุจากชมรมผู้สูงอายุทั้ง 7 อำเภอของจังหวัดอ่างทองจำนวน 400 คน เวลา 20 นาฬิกาวันที่ 13 เมษายน 2557 ที่วัดชโยวรวิหารอำเภอชโยจังหวัดอ่างทองพลเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์เป็นประธานเปิดงานมหกรรมลิเกอ่างทอง 2557 ที่ทางจังหวัดอ่างทองจัดขึ้นระหว่างวันที่ 13 ถึง 16 เมษายน 2557 เพื่อประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวเชิงศิลปะวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นของจังหวัดอ่างทองรวมทั้งเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดอ่างทองซึ่งภายในงานมีการแสดงลิเกทุกคืนอาทิคณะเฉลิมชัยมาลัยนาคคณะสองเทพบุตรสุดที่รักคณะสะแก้วคณะสมพรพรพ่อเพชรและคณะสอสำรวมศิลป์มีการแสดงละครชาตรีดนตรีลำตัดหุ่นละครเล็กโขนการประกวดลิเกเด็กและเยาวชนการจัดนิทรรศการลิเกและนิทรรศการการท่องเที่ยวของจังหวัดอ่างทอง เวลา 7 นาฬิกาวันที่ 22 เมษายน 2557 ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองหัวหน้าส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนร่วมทำบุญตักบาตรในวันธรรมสวนะที่วัดเซิงหวายหมู่ที่ 4 ตำบลหัวไผ่อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองซึ่งจังหวัดอ่างทองดำเนินโครงการเข้าวัดทำบุญในวันธรรมสวนะเพื่อให้ข้าราชการได้เข้าวัดทำบุญและพบปะประชาชนในพื้นที่โดยหมุนเวียนไปทำบุญวัดต่างๆในจังหวัดอ่างทองวัดเซิงหวายตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 325 ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ปัจจุบันมีท่านเจ้าคุณพระศรีวิสุทธิโสพลเป็นเจ้าวาดและเป็นเจ้าคณะอำเภอเมือง มีพระสงฆ์จำพรรษา 7 รูป เวลา 10 นาฬิกาวันที่ 22 เมษายน 2557 ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานสรุปผลการปฏิบัติงานป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 เมษายน 2557 ที่ห้องประชุมชั้น 5 ตึกอำนวยการโรงพยาบาลอ่างทอง จังหวัดอ่างทองเกิดอุบัติเหตุ 23 ครั้ง ผู้บาดเจ็บ 27 ราย ไม่มีผู้เสียชีวิต สำหรับสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุส่วนใหญ่เกิดจากตัดหน้ากระชั้นชิด ยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุส่วนใหญ่เป็นรถจักรยานยนต์กับรถกระบะ จังหวัดอ่างทองเป็นหนึ่งในจังหวัดที่ไม่มีผู้เสียชีวิตช่วงเทศกาลสงกรานต์ มูลนิธิพลเอกเปรมติณสูลานนท์จะมอบโล่เกียรติยศและเงินรางวัลจำนวน 30,000 บาทให้กับจังหวัดอ่างทอง ในวันอังคารที่ 6 พฤษภาคม 2557 ณ มูลนิธิรัฐบุรุษถนนอู่ทองเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร วันที่ 23 เมษายน 2557 ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดอ่างทอง ข้าราชการพนักงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ร่วมโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ที่วัดคลองพูน ตำบลบางจาก อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง โดยนำบริการของหน่วยงานราชการและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไปให้บริการแก่ประชาชน ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองกล่าวถวายราชสดุดี และนำกล่าวปฏิญาณเพื่อปกป้องสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์จากนั้นพระอธิการวีรชัย อธิจิตโตเจ้าอาวาสวัดคลองพูน ประกอบพิธีทอดพระป่าสามัคคี นายศักดิ์ฤทธิ์สลักคำนายอำเภอวิเศษชัยชาญกล่าวต้อนรับ และแนะนำหัวหน้าส่วนราชการอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้าน และผู้นำท้องถิ่น ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองแนะนำรองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง และหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดอ่างทองที่มาร่วมโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชน เดือนเมษายน 2557สำนักงานศูนย์พัฒนาสังคมหน่วยที่ 70 จังหวัดอ่างทอง มอบเงินสงเคราะห์เด็กในครอบครัวยากจนจำนวน 20 ราย สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอ่างทอง มอบรถจักรยานสงเคราะห์เด็กในครอบครัวยากจนจำนวน 7 คัน เหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองมอบเครื่องอุปโภคบริโภคแก่ครอบครัวยากจนและผู้สูงอายุจำนวน 50 ชุด องค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง มอบข้าวสารให้ประชาชนจำนวน 1,000 ถุง และหน่วยงานราชการของจังหวัดอ่างทอง รัฐวิสาหกิจให้บริการต่างๆแก่ประชาชนที่มารับบริการ วันที่ 24 เมษายน 2557 ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง นายสมศักดิ์ปริศนานันทกุล ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมเกษตรกร เพื่อยกระดับคุณภาพสัตว์น้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติ ว่าที่ร้อยตรีสุรัตน์เกิดมะลิ ประมงจังหวัดอ่างทองกล่าวว่า เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการพัฒนาการผลิตและการแปรรูปสินค้าเกษตรให้มีคุณภาพปลอดภัยได้มาตรฐาน โดยให้เกษตรกรจำนวน 240 คนจากอำเภอต่างๆ ช่วยกันดูแลรักษาแหล่งน้ำจากโครงการประมงหมู่บ้านจำนวน 8 แห่ง เพื่อไปยกระดับคุณภาพสัตว์น้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติ โดยมีการจัดตั้งคณะกรรมการบริหารจัดการแหล่งน้ำพร้อมให้ความรู้และปัจจัยที่จำเป็น เพื่อจะได้นำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับไปพัฒนาปรับปรุงแหล่งน้ำในหมู่บ้านให้มีทั้งปริมาณผลผลิตและคุณภาพที่ดีขึ้น วันที่ 25 เมษายน 2557 นายประวิน ชำนิประศาสน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลา ถวายราชสักการะ เนื่องในวันคล้ายวันเสด็จสวรรคต สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ณ บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช วัดป่าโมกวรวิหาร อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเสวยราชสมบัติเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม พุทธศักราช 2133 และเสด็จสวรรคตเมื่อพุทธศักราช 2148 ประวัติศาสตร์ของชาติไทยได้จารึกพระวีรกรรมของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชในฐานะวีรกษัตริย์ของชาติ โดยเฉพาะการทำสงครามกอบกู้เอกราชของชาติ และทรงปกป้องรักษาผืนแผ่นดินไทยไว้ให้อนุชนรุ่นหลัง โดยไม่ได้ทรงคำนึงถึงความยากลำบากตรากตรำพระวรกาย ชาวจังหวัดอ่างทองต่างมีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ จึงได้จัดพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะ เนื่องในวันคล้ายวันเสด็จสวรรคตสมเด็จพระนเรศวรมหาราช โดยมีหัวหน้าส่วนราชการต่างๆ ทหาร ตำรวจ ท้องถิ่น และประชาชนทุกหมู่เหล่าในจังหวัดอ่างทอง ร่วมวางพวงมาลาถวายราชสักการะในครั้งนี้ เวลา 13:30 น.วันศุกร์ที่ 25 เมษายน 2557 ที่หอประชุมอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเปิดโครงการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดอ่างทอง และประชาคมอาเซียน แก่ข้าราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านปี 2557 เพื่อบูรณาการงานตามนโยบายเร่งด่วนของกระทรวงมหาดไทยในระดับจังหวัดและระดับพื้นที่ระหว่างวันที่ 25-27 เมษายน 2557 โดยมีผู้เข้าร่วมสัมมนาประกอบด้วยข้าราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านและเจ้าหน้าที่จากทุกอำเภอจำนวน 350 คน เดินทางไปศึกษาดูงานที่โครงการช่างหัวมันตามพระราชดำริอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี วันที่ 21 เมษายน 2557 ที่มัสยิดนูรุตรอฮิม หมู่ที่ 2 ตำบลชวาย อำเภอไชโย จังหวัดอ่างทอง นายอารีวงศ์อารยะ รองประธานคณะกรรมการดำเนินงานโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ และคณะเดินทางมาพบปะเยี่ยมเยียนครอบครัวอุปถัมภ์เยาวชนโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ 21 ที่ได้รับเยาวชนจากจังหวัดชายแดนภาคใต้ไว้ดูแลเป็นระยะเวลา 15 วัน ระหว่างวันที่ 10 ถึง 25 เมษายน 2557 จำนวน 5 ครอบครัว นายอารีวงศ์อารยะกล่าวว่าจังหวัดอ่างทองจัดกิจกรรมให้เยาวชนจากจังหวัดชายแดนใต้ได้ศึกษาเรียนรู้วัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตที่แตกต่างของคนจังหวัดอ่างทอง อาทิพิพิธภัณฑ์ตำนานเมืองอ่างทอง หมู่บ้านทำกลองตำบลเอกราชอำเภอป่าโมก ศูนย์ผลิตภัณฑ์ชุมชนตำบลบางเจ้าฉ่าอำเภอโพธิ์ทอง โครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถบ้านยางกลางตำบลศรีบัวทองอำเภอแสวงหา ที่ท่านได้ชมผ่านไปนั้นเป็นกิจกรรมในเดือนเมษายน 2557 ของหน่วยงานต่างๆ หากท่านมีกิจกรรมใดที่จะประชาสัมพันธ์ก็ติดต่อได้ที่สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอ่างทอง ชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดอ่างทองนะครับพบกันใหม่เดือนพฤษภาคม 2557 สวัสดีครับ